ครับ
บิวไม่รีบแพ้หรอ
อะไรครับ ไม่ต้องกลัวไม่กลัวเอพีด้วยครับ
จะเสียน้ำตาเธอ
อะไรวะ
แค่ไหน
อะไรวะ นี่กู
อะไร
ไปไหนอะ
มันคือมันคือมันเป็นเทคนิคครับ เธออยู่ ที่รู้ก็ไม่ใช่เธอเยอะๆไม่รู้จะบอกอย่าทำไรอย่าทำทำเติมอยู่โอ้ช่วยเลยสนใจ
เทคนิคการพอร์ตยังไงให้ป้าพอร์ตวะ อีจะตก
พี่พี่บิวพี่บิวสั่งตีเลยพี่บิวสั่งตี
โอ้ จีจี เห็นไหม ไอ้ชิวอ่ะ
กินข้าวแล้วครับ ฮะ
อ้าว
ไม่รู้ น่าจะไปเรียนแหละ
อะไรอะไร
ไปเรียนไปเรียนไปเรียน
ก็รักเธอ
มาดิ
ไปเรียน
วันนี้ใครก็รักเอ้ยจะตาย
มาดิมาดิ
มาดิมาดิ
ครับผม
อ้าวในแหลกว่ามันวาดเฉยเลย
แน่ไอ้ไอ้โผ กูตายครับ
หาหาหาผมไม่เจอดิ
โดนชุดเยอะ เออหาไม่เจอ
เอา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 ตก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 
ตกอะไรโอ้ไม่น่าเรียกแบบนี้เลยสัตว์
จึ๊ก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 
อะไรอะไร
มาดิ มาดิมาดิ ก็เธอรักกันมาตั้งนานแล้ว
อะไร
อะไร
อะไรหนีแม่
มันก็ก็มันเป็นเทคนิคไง เอ้ยเดี๋ยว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 พี่บิวพี่บิวยาหมดมันต้องรักความเท่าเทียมกับยาเนาะ
ไม่ไม่ไม่ติด
เอ้ย ติด
เนี่ย
เออ ตีจนติดเลยอ่ะดูดิ
เอ๊ะ
ตีผมจนติดอ่ะคิดดู
อะไรอ่ะโอ้จบแล้ว ยาหมดอะไร
ก็หาไม่เจอดิเอาเอาหา
เฮ้ยไหน อยู่ไหนวะ
หาหาหาก็ไปเฮ้ย
กูหลอกไว้ไม่เห็นเนี่ย
ทำไมพี่พี่นนท์ทำไมพี่ใช้ skin ผมอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ใช้ skin ผมอะ
โอ้ยตก
โอ้ยเอาวะ ไหนไหนอยู่ไหนเอ่ยเอออยู่ เขาไม่ใช่อ่าเจอละ ไอ้ยำซ้ำๆเติมอยู่
<laughs> โดนขโมย
มาดิ
เกินไปไหมเธอ
ไม่เกินไม่เกิน
โอ้ใช่เออ
ไม่เกินไม่เกิน
เข้ามาดินี่
ไม่หนีไม่หนีครับ
อันดิ คือ
ไม่หนีครับ
คือคือพี่บิวเขาวิ่งหนีผมไปนู่นเลยอะอะไรวะ
ไปไหนอะ
ไปนู่นเลยไป ปึ๊กมาดิมาดิ
อะไรอะไรเนี่ย
อ่ะดูคือคือคือพี่คือพี่เขาวิ่งหนีผมไปนู่นเลยอ่ะ อย่าเดี๋ยวผมติดหินอีกไม่เอา เอ้ยป๋าไม่ออก โอ้ยทันรอด
รอดอะไร รอดอะไร
ไปด้วย
รอดอะไรรอดอะไรรอดอะไรครับ เอ็มวี
เฮ้ย ใหญ่ไหน
พี่เขาเลือกพอร์ตพี่บิวเขาเลือกพอร์ตอยู่สี่พี่
หนี เฮ้ย
เด็กกว่า
อย่า
ใจอยู่
อย่า
เอออย่าดีไหมอะ
มันก็มาด้วยเทคนิคไง
จะเต็งบ้าเลยโหล
มาด้วยเทคนิค
ทุกคนทำไมจะเต็งวะ
เขาเขาเหลือเอ็นพงแปดอันพี่
ถ้าพี่เลยวะ ฟ้าปะล่ะ
เหลือเหลือเจ็ดอันแล้วพี่
เอ้ยเอ้า ช่วยด้วย มาดิมาดิมาดิ เอ้ยหลุดเอาหลุดเฉยโถ
โอ้หนีวะ
หลุด
โอ้
ผมหลุด
หลุยหนีหนีหนี
ผมหลุด
หนี โหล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 หนี
เกมมันหลุด
ไม่ไม่
พี่พี่บิวพี่บิวพี่บิว
นะ
เกมเกมเกมมันหลุด
สร้างตีไหมสร้างตีไหมสร้างตี
เกมมันหลุด
โอ้ตบคนมาสนุกดี
อึ๊บ เอ้า
เอาอะไร เอาไอ้ยี่ตก
วาย ถึงฉันจะรักเธอตีไปทีนึงเอาไม่โดน
อะไรไม่อยู่เหมือนกันนะครับไม่ไม่ต้อง
อ่ะดูคือบิวเอ้าคือบิวเขาหนีผมไปตรงนู้นแหละอะไรอ่ะคือทำไมต้องหนีผมไปตรงนู้นเนี่ย เออ ไม่เจอ
ไม่กล้าลงไหมอ่ะพี่พี่นนท์กล้าลงไหมอ่ะพี่นนท์ไม่กล้าเหรอพี่ศักดิ์ศรีของหนึ่งพันแปดร้อยครับ
ใจเอ้ ย กล้าดิ แต่ว่าฝีมือผมเนี่ยมันหากฉันกับบิวคงเนี่ยผม
โอ้โห จากจัน
อะไรอ่ะ งงกันดิผมหายไปไหน
ไอ้นี่โผ ไม่เห็นไม่
หาเอาหาเข้าไป
ไหนวะ
เอาตก
ไหนวะตกอะไร
พี่สุดเลยพี่
เอาหาเข้าไป
ตก
โอ้ย ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน
ไปไหน ไอ้นี่มันเล่นลิ้นเหรอ
สุดสายเธออย่าโอเค
โอ้ยทาง เอ้ย
ถึงได้
ไหน
รักเธออยู่
ตื้อตื้อตื้อ
เอาตก ตกตกเฉยเลย
ใครตก
ผมเนี่ยตก
โม
ตก ตกจริง
อ๋อ ตกโอเค ตกนะตกก็ตกตก ตกเหรอตกเหรอตกเหรอ
ช่วยด้วย
ไอ้ด้วยอะไร
จิวอ่ะ
ชิวบ้าไอ้นี่กู
เก่งก็รักเธอ
พี่บิว
อู้ ฮะ
รักเธอ
พี่พี่นนท์เขาเหลือพอร์ตอยู่
รัก
สิบอัน
สิบอัน
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ หนีกู
มาดิมาดิ ก็เธอรักเรามาตั้งนานแล้ว
ดูมันหนี
ผมไม่ได้หนี มันเขาเรียกว่าเป็นเทคนิค
เทคนิคบ้า
โอ้เหลืออยู่สิบหกกว่าอัน
พี่เดินไปไหนเหรอเอ้า เฮ้ย
พี่เป็นไฟกับมันเลย
เอาหลุดหลุดหลุดอีกแก
<laughs>
อะไรวะ
โลอะ อะไรอะครับ
จุด
แล้วทำไมต้องทำฮับด้วยอ่ะ
ว้าวว้าว
หลุด
เก่งเกิน
หลุด
สู้ไม่ได้เลยว่ะเออ
พี่ เดี๋ยวผมชวนเขาตี
ก็หลุดอ่ะ อะไรอ่ะ
เออเออจบละ
พี่นนท์เขาตีผมดิ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
อ่ะเขาตีพี่เขาตี
ชื่อ
กดรับดิครับไม่มองไม่เห็นหรอครับจอที่ฉี่ถือนะครับ
กดรับกดรับกดรับ
กดรับครับกดรับดิครับ
เออมา โอ้ใช่อยู่
เอานี้แล้วกันพี่ผมว่าพี่นนท์เก่ง
เก่ง
อะไร
ทาร์เก็ตบวกบวกโอ้เก่งเนาะ
อ่ะบอกนะไอเนี่ย ไอ อะไรวะโอ้ย เก่งบ้าอะไรเล่า
<laughs>
ขอเธอรักเอาเอา YouTube จีก่อนเลยตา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 ย
ไอพี่ <laughs>
เอา
อะไร
ตายแล้วเหรอ
เจ้ายุบยุบจีไออ๋อ
ไม่รู้ว่าใช่ไหมล่ะฉัน จะรักเธออยู่ อะไรอ่ะพี่บิว
เออผมเลือดน้อยเอ้ยมีใครบอดแคสอะไรวะ เอฟ ซี เอฟ เอ็น วี
เอฟซีเอ็ม
อะไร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 
วี อะไรวะอะไรวะอะไรอะไรตน
โอ้ยโคโอ้ยโฆษณาขึ้น
อะไรตนโอเค
อะไรคือผมดูไลฟ์ตัวเองแล้ว
จีจีครับ อะไรวะแม่งเกลียดไปเยอะ